อันนี้หลังจากที่เราติดตั้งโช้ค ตัวใหม่เข้าไปเนาะตัวนี้จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่เนาะมันก็จะมีคลิปล็อกตำแหน่งที่จุดหมุนมันเนาะจุดยึดโช้คนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ระบบกันว่าหลังจากติดตั้งไปแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมา test ระบบแบบ ใช้มือกดเปิดเอานะครับ ทีนี้มันก็จะ ขึ้นแบบนิ่มแล้วก็ smooth แล้วเนาะประมาณแบบนี้ลองปิดดูนะครับเดี๋ยว ทีไปลองกดสวิตช์ด้านหน้า เดี๋ยวใช้ระบบเปิดสวิตช์จากตัวหน้ารถเนาะ กดแช่นะ ปึ๊บเห็นไหมอันนี้ใช้สวิตช์ กุญแจอยู่ตรงนู้นป่าวะ มาเดี๋ยวลองระบบรีโมทนะครับลองระบบรีโมทปิดเนาะ นี่ทุกระบบก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เปิดเดี๋ยวช่างกดเปิด ลอง ระบบกันหนีบหน่อยที เดี๋ยวพี่กดให้เดี๋ยวพี่กดให้ กดไปแล้ว มันก็จะหยุดเนาะเวลามันมาชนอะไรก็เหมือนปกติเลยเหมือนระบบเดิมของตัวรถเลยนะครับตัวนี้